เอ้ย โอ้ ร่วงลงมาอีกแล้วที่เขาวงกต เอ้ารอบนี้ลงมาเจอบันนี่เลยแฮะ บันนี่เธอทำอะไรอยู่น่ะ ไม่มีเสียงตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก บันนี่เธอทำอะไรอยู่น่ะ
ฮ่าฮ่าบันนี่กำลังซ้อมขับรถอยู่น่ะ
เอ้า เออ เอ๊ะเอ๊ะนี่มันรถประดิษฐ์ของเธอเหรอ
ใช่แต่มันใช้ไม่ค่อยได้นะชายเกิลบันนี่ดัดแปลงด้วยการเอาซิงค์ล้างหน้ามา
โอ้ มัน เดินขับได้ด้วยตัวเองเหรอ
ก็มันก็เจ๋งดีนะบันนี่ว่านะแต่ว่ามันก็ไร้ประโยชน์น่ะ
ใช้งานไม่ได้แฮะ
ก็ก็ใช้งานได้นะถ้าชายเกิลขึ้นลองขึ้นไปใช้งานดูอะ
อันไหนฉันลองดูซิ เออ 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 มัน มันควบคุมไม่ค่อยได้เท่าไหร่เจะจะ จะเออเลี้ยวขวาเจอ เอ ก็เอาไว้นั่งเพลินๆได้แต่ว่า มัน ก็ได้ก็พอได้อยู่แหละ เน่ฉันว่านะเอ้ยชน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 
อ้าเจ๊ก็เธอชนบันนี่น่ะ
แต่จุดศูนย์ถ่วงไม่ค่อยดีเท่าไหร่น่ะ
ต่อไปยาลำนี้
โอ้นั่งได้สองคนด้วยแฮะ ว้าวยันหัวทิม
เฮ้อ
เออฉันว่าอันนี้ไม่ work กว่าอีกแฮะ
ใช้ไม่ได้เหรอ
เวียนหัว
เออให้ตายเถอะ สิ่งประดิษฐ์แต่ละอย่างไร้สาระทั้งนั้นเลยน่ะ
โอ้บันนี่ฉันว่านะเราไม่ควรอยู่ที่พื้นดินน่ะ
ทำไมเหรอ
เพราะว่าฉันได้ข่าวมาว่าช่วงนี้มันมีอะไรก็ไม่รู้แปลกๆอยู่ที่พื้นเราต้องอยู่ที่สูง
โว้ โว้อันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งวู
เฮ้ยอันนี้น่ารักแฮะ
้
เอ้า เอ้ยดูว่าลอยได้ด้วย
โว้ ว
เอ๊ะ แต่ว่า
ฮีบันนี่เพิ่มลูกโป่งดีกว่า
เอ๊ะถ้าเพิ่มลูกโป่งมันจะลอยได้ด้วยตัวเองถูกไหม
ใช่ เพิ่มอีกสัก ลูกหนึ่ง
จึง
อ่ะสองลูกแล้วกัน
ยังไม่ลอยแฮะ
โอเค พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
Let's go
เอ้าดูท่าแล้วมันน่าจะนั่งได้มากกว่าหนึ่งคน ฉันขอไปนั่งด้วยสิเผื่อจะได้ลอยขึ้นจากพื้น
โว้
โอ้ไปแล
ลาก่อนชายเกิล
้ว ไปด้วยสิ มารับฉันหน่อย
โอ้ยังเจ๋งเลยแฮะ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยมารับหน่อยสิ
โอ้วันนี้อยู่บนหอคอยด้วย
ใช่เธอไปถึงหอคอยแล้วน่ะ
กำลังไปรับนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมารับหน่อย เห็นเขาบอกว่าที่พื้นดินตรงนี้มันมีตัวประหลาดน่ะ แต่ว่าฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะมีอะไร แต่ว่าเขาแจ้งไว้ว่าไม่ควรอยู่ติดพื้น
เขานี่คือใครอีกแล้วชายเกิลเธอไปเอาอะไรมาจากไหนนักหนาเนี่ย
เขาคือใครไม่รู้ เย้ขึ้นแล้ว
เดซโก
เย้
พร้อมยัง
้พร้อม go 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 <laughs> ดีจังน่ะ
วู้
โอ้จะถึงหอคอยแล้ว โอ้ เออเออเออควบคุม ควบคุมเออ ว้าว อากาศข้างบนก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ โอ้อยู่ท่ามกลางเขาวงกต โอ้
วู้ชายเกิล
ลอย เอ๋ เดินทางกลับ
เฮ้
เอ้ยโย โอ้โอ้ลงน้ำมันจะมีปัญหาไหม
ว่าย ไม่มีนะไอพ่นมันยังใช้งานได้โอ้ ลอยอีกแล้ว
อ่าไปต่อจ้า <laughs> ลูกโป่งดีดปิ้วปิ้วจะโอ้รอบนี้
โอเคถึงหอคอยแล้ว
เอ๊ะรอบนี้ยานไม่ลงที่หอคอยแฮะ
<laughs> ถึงหอคอยแล้วถึงหอคอยแล้ว
ขึ้นหอคอยเลย โอ้ ทีนี้เราก็ไม่ได้อยู่ที่พื้นดินแล้ว ฉันว่าถ้ามีตัวอะไรมาเราก็คงไม่ต้องกลัวอีกแล้ว เพราะเรามาถึงหอคอยอย่างรวดเร็ว นี่คือวิธีการเอาตัวรอดในเขาวงกตแบบไม่ต้องเดินในเขาวงกตน่ะ ถูกหรือเปล่า
ใช่ คันนี้ก็เจ๋งแฮะ
ว้าว นั่งได้กี่คนนะ นั่งได้คนเดียว แต่มันขับไม่ได้หรือเปล่านะ ฉันดูแล้วล้อมันแบบแปลกนะ <laughs> ล้อเป็นอิสระ
เออจริงด้วยแฮะ เฮ้ยไร้สาระ
เอ้า ว่าแต่
<laughs> แต่เช็คก็ทำไมเธอถึงเตือนว่ามันมีตัวอะไรอยู่นะ
มันจะมีเครื่อง เพราะฉันได้ยินแว่วๆมาตอนที่เขาฉันเข้าเกมน่ะ
เธอได้ยินมาจากไหนอีกแล้ว
ฉันเห็นแจ้งเตือนเธอได้อ่านหรือเปล่า
ไม่ได้อ่านชายเกิลอ่านจากไหนล่ะ
นะ <laughs> ให้ฉันเห็นแจ้งเตือนขึ้นมาน่ะ
จากไหนอีกแล้ว
จากในเกมนี้แหละ
ไม่เห็น
เอ๊ะ อาจจะอ่านพลาดไปจุดใดจุดหนึ่งแต่ว่า เขาเตือนไว้จริงๆโอ้มีอะไรมาแล้ว โอ้รอบนี้นั่งได้สองคนแต่ว่าฉันว่าล้อมันติดน่ะนี่ไงล้อมันติดพื้น เออ
โอเค
โอเค
Let's go
go เตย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  เตย โอ้
โอเค <laughs> มาได้แค่นี้แหละ
<laughs> ไม่ work แฮะ
ไม่ work ใช่ จริงด้วย
อะเชฟ
เออ
โอ้
โอ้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 
เออ โอ้
ตัวอะไรน่ะ
เย้
ว้าฉันก็โดนสวบ
โดนล่า
ว้าบันนี้ก็โดนด้วย
ฉันว่าเราต้องมีมาตรการแล้วแหละเราอยู่บนพื้นดินอีกต่อไปไม่ได้แล้วเพราะว่ามันจะมาจัดการเราเมื่อไหร่ก็ได้
ฉันก็เธอได้แต่พูดอย่างเดียวน่ะ
เอ้าฉันได้แต่แนะนำ
ฉันยังไม่เห็นเธอทำอะไรเลยนะนอกจากพูด พูด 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 อย่างนี้คือมือไม่พายเอาเท้าลานน้ำนะ
ฉันแค่แนะนำนะเพราะถ้าฉันไม่พูดมันจะแบบว่า
ไม่ใช่ก็เธอต้องทำบ้างไม่ใช่พูดอย่างเดียวนะนี่มันเป็นงานกลุ่มนะเราจะเอาตัวรอดเราต้องเอาตัวรอดกันทั้งสองคนไม่ใช่แบบคนใดคนหนึ่งทำน่ะ
ได้เลยเดี๋ยวรอฉันแป๊บนะ
ไม่รอ
เอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ ฮึ
เฮ้ยฉันก็อยากช่วยอยู่หรอกแต่ฉันไม่มีบ้านน่ะ
เฮ้ย ช่วยอะไร ใช่ไม่จริงไม่จริง
เอ๊
เฮ้ย ฮะ นี่แน่มันนี่อยู่คนเดียวดีกว่าอืม
บันนี่เธอน่ะ
อะไร
ไม่พูดแล้วก็ได้
พูดเยอะไม่ต้องมาอยู่ด้วยนะ
ใจร้ายจังแฮะ
ใจร้ายใจดำเป็นเรื่องธรรมดา
โอเคฉันอยู่ด้วยได้หรือเปล่า
ไม่ได้นะ
ไม่อยู่ก็ได้โอ้
ว้า
ย อ่า ฉันไม่ได้ทำอะไรนะ
เกิดเหตุโศกนาฏกรรม มีคนทำร้ายร่างกายน่ะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยฉันแค่ยืนดูสิ่งที่มันเป็นไปอยู่ตรงนี้ อะไรมันผุดออกมาน่ะ ไอตัวนั้นต้องมา แล้วแน่ๆเลยแต่ว่าฉันยังไม่เห็นมันนะชึบพึบพึบพึบ เอ้ยอย่างน้อยตอนนี้ชายก็ไม่ได้อยู่ที่พื้นดิน คิดว่าคงยังรอดอยู่เฮ้ยมันไม่ทำอะไรแล้วนี่ ชายก็ว่าไอ้แดงๆตรงนั้นอาจจะเป็น ไอสารพิษที่ทำให้มันนิ่งก็เป็นได้นะฉันว่าชายก็น่าจะรอดแล้วแหละ
บันนี่ไปด้วย
โอ้ ไม่ต้องมีบ้านก็ได้แหละ เพราะว่ามันไม่ทำอะไรเราแล้ว
ไม่ทำอะไรเราเลยเหรอ
ใช่น่ะ เออ เย้
ว้ายชายเกิลเธอโกหก โชคดีนะเนี่ยว้ายโดนดูดด้วย ไหนบอกไม่ต้องมีบ้านก็ได้ไง
ตอนนี้ชายก็ได้สร้างบ้านใหม่เองแล้วทุกคนชายก็ว่ารอบนี้ชายก็จะรอด แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะชึบไปอยู่บนบ้านที่ชายก็ได้สร้างขึ้นมาแล้วน่ะ มองดู เอ๊ะ เอ๊ะ เมื่อเราอยู่ที่สูง มันก็ไม่ออกมาแล้ว ชายก็รอดทุกคนใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ชายเกิลกับบันนี่ด้วยนะแต่ตอนเนี้ยไอ้บันนี่เหมือนจะไปเกิดใหม่แล้วแฮะชายเกิลเป็นผู้รอดหนึ่งเดียวในเขาวงกตแต่ว่าก็ กลับบ้านไม่ได้เหมือนกัน